เขินกันทั้งสตู คู่รักสายฮาเปิดตัวเลื่อนขั้นเป็นคนรู้ใจ รักนี้ไม่มีหลบซ่อน จากคู่จิ้น สู่คู่จริงสำหรับคู่รักสายฮาที่ตอนนี้สถานะเลื่อนขั้นเป็นคนรู้ใจแล้ว อาไทยกลมกิ๊ก กับนางงามสาวตาคม น้ำเพชรอิสรี หลังจากได้ร่วมงานกันในบริษัทฮาไม่จำกัดแท็กทีม ล่าสุดน้ำเพชร อาไทยโคจรมาร่วมงานกันอีกครั้งประเดิมด้วยฉาก บ้านฮาจัดสรร เมื่อมีครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร งานนี้จิ้นกันต่อเมื่อบทพ่อตกเป็นของอาไทย แล้วบทแม่จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก สาวน้ำเพชร บอกเลยว่าซีนนี้ทั้งเขินทั้งฮาน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวศึกษาดูใจกันก็เข้าขาเป็นปี่เป็นขลุ่ยยิงมุกกันโบ๊ะบะ น่ารักไม่หยอกเลยทีเดียว